สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องแทนกุก Channel จะมาสอนคำศัพท์ภาษาเกาหลี ไวยากรณ์ที่ลงท้ายคำว่า 없어요 ไปดูกันเลยค่ะ คำแรกนะคะ เสนอคำว่า ไม่มีปัญหานะคะ พูดพร้อมๆโซเลยนะคะ 문제가 없어요 문제가 없어요 คำต่อไป ไม่มีเพื่อน 친구가 없어요 친구가 없어요 ต่อนะคะ ไม่มีเหตุผล 이유가 없어요 이유가 없어요 ไปอย่างรวดเร็วค่ะ ไม่มีโอกาส 기회가 없어요 기회가 없어요 ไม่มีข้อมูล 정보가 없어요 정보가 없어요 คำนี้ ไม่มีเวลา 시간이 없어요 시간이 없어요 ไม่สนุก 재미없어요 재미없어요 คำสุดท้ายแล้ว เชื่อว่าทุกคนไม่ชอบคำนี้แน่นอนค่ะ ไม่มีเงิน 돈이 없어요 돈이 없어요 โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยนะคะ แต่สำเนียงไม่เป๊ะอย่าว่ากันนะ ลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย